ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการค่ะได้มีการจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีนายสุริยะวิริยสวัสดิ์นายอำเภอบางเสาธงเป็นประธานในการประชุมค่ะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในเขตพื้นที่อำเภอบางเสาธงเข้าร่วมประชุม โดยก่อนเริ่มการประชุมค่ะทางอำเภอบางเสาธงได้ประกาศผลและมอบรางวัลให้โรงเรียนที่ชนะเลิศการประกวดศูนย์เรียนรู้เฉลิมพระเกียรติพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในสถานศึกษาสามโรงเรียนคือโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีโรงเรียนวัดบัวโรยและโรงเรียนวัดศรีวาลีน้อย ทั้งนี้ภายในการประชุมนายสุริยะวิริยสวัสดิ์นายอำเภอบางเสาธงได้กล่าวขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนในการให้ความร่วมมือการจัดกิจกรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่และจังหวัดเคลื่อนที่ในครั้งที่ผ่านมาพร้อมกับการแจ้งกำหนดการจัดอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ครั้งต่อไปในวันที่วันเสาร์ที่ สิบห้า กันยายนที่จะถึงนี้ที่สนามกีฬาหมู่บ้านวโรชาหมู่สองตำบลบางเสาธง นอกจากนี้หัวหน้าส่วนราชการแต่ละหน่วยได้รายงานผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์พลังของแผ่นดินทั้งในด้านการบำบัดฟื้นฟูด้านการจัดตั้งจุดสกัดและผลการปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่อำเภอบางเสาธงในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ